วันนี้เดี๋ยวจะมาเอา เอลซ่ากับ แต่ว่า Goblin Slayer Max มาเล่นกันสักหน่อยดิไม่ได้เล่นนานละนี้ พี พี สักหน่อยสิ นี่อยู่โก โกสองโกสองนะครับผม โอ้โห เฮ้ยแต่น่าลองว่ะ มีบางแสงแม็ก แต่น่าลองมากเลย สักหน่อยดิตัวกันบินผมก็ค่อนข้างโหด สักหน่อยดิเราอะ มาผม การบินผมออกมาเลย บินผมค่อนข้างโหดนะเกียร์ค่อนข้างแน่นนะ โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวกันบินสิครับผม โอ้โหโดนดันมาว่ะ เอาไงดีวะกูต้องใช้ไอเทมนั้นเนี่ย โหแม่งพัดเลยว่ะ พัดมาพัดกลับครับ โหไม่ไหววะ ต้องกดติปะวะเอ้ยกูต้องกดอมตะอันติอะไรล่ะ เฮ้ยไปปล่อยนักสือสิ ปล่อยตัวกันบิน ไหวปะวะเฮ้ยเหมือน เหมือนจะ ไม่ไหวเอาชินจังไม่ลง เฮ้ย เอ้ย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 ของเขาเริ่มร่วงว่ะ ได้อยู่ปะวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ การบินบินไม่ถึงโดนในนั่นกัน ไอ้ ไอ้โอ้ อืมตึงๆไป ไม่เอาครับมีดัด แมงโกงไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นกับมัน อันนี้อะไรอ่ะตัวบินเหรอ ไทกะโอ้โห no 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 เนี่ยมันมีตัวเนี้ย ก็ดิ้งกูแพ้ตัวเนี้ย ก็ดิ้งกูแพ้ตัวเนี้ยไม่เชื่อดู หายเลย ธาตุน้ำแต่แพ้ธาตุไฟ อย่างงง โอ้ อาจจะเกียร์ไม่ถึงก็ได้มั้งมันเลยแบบแพ้ โอ้โหหายหายครับผม กูหาย ต้องรีบ ปล่อยอันนี้เออ จะกดตามเขาทำไมวะ กูลนมาแล้วเนี่ย เชียแล้วกูลน โอ้โหแม่งกันพายุอีก อะไรครับเนี่ย แม่งกันพายุไอ้เหี้ยโอ้แย่แล้วว่ะตัวบินแม่งโหด โห skill ไม่โดนเลยว่ะ skill ไม่โดนเลยว่ะอันนี้นี่อันนี้เกียร์เขาแน่นจริงๆว่ะ เอาไม่อยู่ไม่โดนเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูหนังสือดิอะไรครับเนี่ย ตัวกูชนะธาตุแต่กูแพ้โคตรงงเฮีย ตู้สล็อต <coughs> ชินจังเบอร์รี่อ่ะไม่เอาเดี๋ยว ธาตุน้ำโอ้ธาตุไม้ไม่เอาไม่เอา ธาตุไม้มึงโหดอ่ะ มานี่ดิสัตว์ไม่ไหวละเล่นสูตรนี้เลยแล้วกัน สูตรเก็บดาวของแท้ สูตรเก็บดาวของแท้ เอาแช่นะครับ เจสสิก้าเจสสิก้าเป่าหาย เจสสิก้าเป่าหายตีบ้านเลยตีบ้านเพื่อนตีบ้าน ตีบ้านครับผมตีบ้านครับผม ปึ๊บ อือแตก ไปหลอยบ้านเขาเดี๋ยวผีจีนแมว <laughs> ผีจีน ที่จะไหวปะวะจะแบบไปหลอยบ้านเขาอะ ไหวอยู่มั้งเอาลองลองลอง หลอยบ้านเขานะป๊อปป๊อปป๊อป เฮ้ย <laughs> คุณจะว่าใจตรงกันอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่า ไอ้กูตีบ้านก่อนเพื่อน รีบไปตีบ้านเลย โอ้โหยืดด้วยวะ ตีบ้านแม่งเลยตีบ้านแม่งเลย สนใจแล้วตีบ้านแม่งเลยอ่ะ ตีบ้านแม่งเลยเพื่อนกูจะยื้อไม่ไหวแล้ว เออตีบ้านบ้าน ตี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  เฮ้ย ตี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 ห้าสิบเปอร์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แตก เออลอยบ้านแตก เอาว่ะตัวบินตัวนี้แม่งเอาจริงไม่มีการบินกูจะลอยบ้านมึง นี่ก็มีตัวบินเหมือนกันวะ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ยทำไมฮีโร่มันดูเก่าๆแต่มีนุยาชะแล้วนะ น่าสนใจว่ะเอาลองฮีโร่เขาดูเก่าๆอ่ะ อะไรกูโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะไหวนะไม่ต้องใช้หรอกไอเทม ฮีโร่เขาเก่าเกินอ่ะ เออฮีโร่เขาเก่าเกินอ่ะไหวอยู่ ไปครับจากพันสาม ร้อย พันสามต้นๆมาพันสี่ห้าสิบกว่าโอเคได้อยู่ โอเคครับคลิปนี้ก็ ไม่มีแล้วละ บ๊ายบาย